มาดูเนื้อเต้นนะฮะ เหมือนได้เสือล็อตแรกเนี่ยเสือแสบเลยเนี่ย
แม่นลูก
ไอ้คุณพ่อ ลูกค้าหลายนะครับ
<chuckles>
<laughs> ผมมาซื้อเนี่ยต้องได้รอคิวแหละ
อืม
คุณพ่อมันจะเลือกบอกไงพ่อมงาม แสบๆทั้งนั้นอ่ะ เสือร้องไห้ด้วยนะ แจวใส่ได้กินแท้นะครับผม แซ่บเลยคุณพ่อแจวใส่
อืม
ผมไปเฮ็ดให้ติดใจ เลยไหม
<chuckles>
คิวแรกครับผม นี่ มึงลูกค้าโลดนะ อันนี้
อืม
ขนาดมารอได้เนี่ย
ว่าตื้มให้สองโลลูก
ครับ ขอบคุณครับพ่อ
ไปจัดการเอา
พอประมาณคือเก่า
อ่ะ
สองร้อยก็เจ็ดร้อยหนึ่ง
ได้ป่ะ
เนื้อติดมันเอาเนื้อติดมันหน่อยนึง
ครับ
สองร้อย
โอ้เหนื่อยยังเต้นอยู่ครับเนี่ย
จังได้แน่ก็ลูก
เอาเนื้อนี้สองร้อย
ใจใจเพื่อน
เนื้อละเนื้อก่อย
ไปใจฝุ่นแม่ป่ะ
เอาติดมันน้ำหน่อย
โอ้กระตุกตัวนี้
อืมสดเลยลูก
<laughs> ตีแห้งเลยเหรอ
<chuckles>
เอาเนื้อเสียไหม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 ใบนึง เนื้อเนื้อเศษ เนื้อเลาะออก
อ๋อตัว คิวแหลกเลยกระตุกแห้งจักหน่อยครับ
ของลูก
สองร้อยแล้วก็เป็นร้อยหนึ่ง
โลเคิง สี่ร้อยสี่สิบ ชุดจุนี่ สองร้อยนั่นแหละ
จ้ะ
เน็ตนะ
อืม
เข่าแห้งอยู่เลย
จุลูกสองร้อย
อันนี้ร้อยนึง
ครับ
เศษร้อยนึง อ่ะกินน้ำลูก จ้า
โอ้สดมากสดมาก ขอบคุณพ่อเอาละครับแม่ครับพ่อ
ครับลูกครับผม
ครับเดี๋ยวไปจุกันนะพ่อ
ครับ
ครับผม
พอแต่งให้ในหันละลูก
ครับ
โอ้
นี่นาขึ้นท่านผู้ชมมึงได้ไหมเนาะพระเอกทำงานบริษัทซันนี่ฮะแต่ว่าเลิกงานแล้วมาจุเนื้อเนื้อดากบ่
สะโพกโบกดาก
โอ้ อะ เป็นซอยงามด้วย โอ้ย การซอยต้องซอยไล่ตัดเนาะ
ซอยไรตัดเด้
เนื้อยังบ่ติดแขว
ใช่ สำหรับบางคนเขาก็จะมักลูกเต๋านะ แต่อันนี้บ่มักลูกเต๋า
อันนี้แหละ มันจังคุยเกี่ยวได้ไหม
อันนี้มันกุ้ยแล้วมันเข่าเนื้อเขาไอ้เกี๊ยวมันเข่าดีกว่า
ถูกต้อง ลูกเต๋าคนมักน้ำจิ้มบ่หลายแต่สำหรับเฮาต้องจิ้มหลายๆ
อ่า ต้อง ขมๆอำลำยังเป็นตะกิน
แมน
ถ้าบ่ขมมันกิซ้ำบ่ได้กินสิ้นงัวนะครับว่า
แมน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  อืมงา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 ม แต่พ่อเพิ่นได้เมียงามแต่ว่า คนเฮ็ดหยังก็งามเนาะ คนจะงามงามที่ใจใช่ใบหน้า
เฮ็ดจั่งซี้เนี่ย พันแถมสามสิบกีบบ่ได้เดะนี่
กองเขายิ่งหนูยิ่งบ่ไหลมาซื้อจุเนื้อ
อืมซื้อกินโลดมึงเชื่อกูนะ เอาไว้กันเอาหลายๆอย่าง
อืมพ่ออยู่บ่ช่วย ช่วยหลายๆลูกเดียว
บัวเอาหลายๆอย่างนี่เต็มเขียงก่อนนี่
จังซอยไหมเจ้
อ่า
แมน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  อันนี้เสือร้องไห้ อืม อืม งาม
ซอยหนาบ่ได้หยาบ
แมน แต่ฉันได้ยำไปโดนๆนี่ ฉันบอกเลยว่าเสือร้องไห้ สำหรับผมนี่มักที่สุดเลยเสือร้องไห้ โอ้ยจอย แซ่บหลายเลย เพราะว่าต้องญาติกันกินน่ะ
เจ้าบ่ได้ให้ง่ายเด้อ
บอกเลยว่าหันกินเนื้อพวกนี้บ่ได้มีหยังกันล่ะ กินแล้วอิ่มนอนโลด งาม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 